ก็สวัสดีนะครับ ผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะพาน้องเดินเล่นดูอีกเหมือนเดิมนะครับ ผม ดูคุณด่างก็มาเนาะคุณด่าง ด่างจะมายังอย่าง ครับผมตอนเช้านี้นะครับอาบน้ำแล้วนะครับ ผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ออกเดินเล่นนะครับน้องถุงเงินสวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับเรื่องสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆเลยสวัสดีครับสวยๆ สวย ครับผมเราก็ได้เวลาแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวจะพาไปเดินชมทุ่ง แดดตะวันออกนะครับผม ช่วงนี้ตะวันออก ข้าวกี่ให้ไว้ให้ด้วยนะครับเอาข้าวกี่ ซีไหม ข้าวกี่สีไม้ ให้น้องถุงเงินทานเนาะ ครับผม ครับก็จะพาน้องเดินเล่นไปนะครับผมไปรับอรุณยามเช้าเนาะ น้องถุงของเราก็จะเดิน กินไปเรื่อยนะครับผมก็จะเดินกินไปเรื่อยตามหมู่บ้านนะ ก็เดินทานกินหญ้ากิน ปกติเนาะ ได้เดินออกตอนเช้า อันนี้จะเดินออกไปรับอรุณยามเช้านะผมจะรับอรุณ แดดอรุณยามเช้า ก็จะพาลูกชายเดินเลาะๆเนาะเดินเลาะๆเล่นๆอันนี้เจอต้นมะขามนะครับผมก็ จะชอบครับผม จะชอบกินลูกมะขามนะ พาเดินออกแต่เช้านะครับผมเดินรับอรุณ ก็จะพากินหญ้าไป ใบไม้กินหญ้าเนาะ หล่อของเรามารับอรุณตอนเช้า โอ้ลักกินกล้วยซะเนาะ กล้วยงามๆนี่ลักกินกล้วยก่อนนะ ลักกินกล้วยก่อนนะ จะมารับอรุณตอนเช้าทำไมแดดแก่จังเลย ก็จะปล่อยให้เดินเล่นๆนะครับผมเดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับผม เดินชมบรรยากาศเดินกินหญ้านะครับตอนนี้ถึงไปจะเกี่ยวแต่ว่าคุณตาไม่ได้เอาลง ตามทุ่งนานะครับ ถ้าละไปลงไปกินกลัวคือว่าตอนนี้ดินยังเลนอยู่เนาะมา ดินมันยังอ่อนอยู่นะครับผม ดินมันยังอ่อนอยู่เราเลย ยังไม่เอาลงไปทุ่งนานะครับแล้วก็เดินในหมู่บ้านไปก่อนนะครับ มาลูกมา มาเร็ว มากินข้าวกีแล้วข้าวกีสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
ปิ้งไก่ด้วยไหมเนี่ย มาไม่ต้องร้อนมากยายพอแล้ว มาตรงนี้มา กินข้าวกีเอามาหนึ่งไม้ก่อน ลูก ข้าวกีร้อนๆครับผม อ๋อ
อ่อน
ร้อนมากไหมเนี่ย เป่าหน่อยสิไหมคะ
ร้อน
ข้าวกี่ ขี่ร้อนๆเลยนะครับ สงสัย อบน้ำผึ้งอย่างดีมั้งนี่
แต่น้ำผึ้งอย่างดีเลย
อบน้ำผึ้งอย่างดี โอ้แซ่บไหมเนาะอร่อยไหมนี่ ข้าวกี่ ร้อนๆนะครับมา เอาปิ้งหมูเลยไหม เอาเลย
เอาปลาพูไต
อันนี้ปิ้งไก่ ให้เจ้าด่าง นะครับอันนี้ฝากเจ้าด่างเจ้าด่างมาด่างอ่ะ มาด่างมาด่างมา เอาลูกอ่ะ เขาห้อนแล้วยาย เอาลูกอ่ะ อันนี้ฝากเจ้าด่างนะครับเอาด่าง เอาด่างมาเอา ด่างเอาอันนี้ให้เจ้าด่าง เจ้าด่างวิ่งตามตลอด อ้าว มาลงมา คุณตาก็จะมาปล่อยทานหญ้านะครับผมปล่อยทานหญ้า ข้างๆหมู่บ้านเนาะทานไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตอนเช้านะครับก็จะพาเดินออกทุกวันนะครับแต่บางวันก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม มาถ่ายรับอรุณตอนนี้ข้าวนาน้ำลดแล้วนะครับผมน้ำลดแล้วนะครับ น้ำลดลงมากแล้วนะครับผม อย่าไปถูกำแพง ครับ ก็น้องมากินหญ้าธรรมชาตินะครับคุณตาพาเดินมาเล่นกินหญ้าธรรมชาติ ที่ทุ่งนาเนาะ ตอนนี้น้ำลดมากแล้วนะครับ นาข้าวนะครับผมที่เมื่อก่อนเคย สวยๆนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ พอน้ำลดแล้วก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะครับผม <coughs> ไม่น่าจะเกี่ยวได้นะไม่น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะ เนี่ย เน่าหมดเลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับผม เหลือหลังจากน้ำท่วมนะครับแม่ๆ บางที่ก็พอเกี่ยวได้เนาะมาลงมา พาแม่ๆมาชม ทุ่งนาของเรา เดินมา ครับผม ก็พาแม่ๆมาเที่ยวทุ่งนาเนาะ นี่ครับผมสภาพข้าวน้ำหลังจากน้ำที่น้ำท่วมไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับแม่ๆ นี่นะครับ น้ำลดลงหมดแล้วนะครับผมมา น้ำลดลงหมดแล้วนะครับ มาเลย นี่นะครับผม มารับอรุณตอนเช้าเลยน้องถุงเงินเรา ตาพามาเดินเที่ยว มาลงมาไม่ลงไปไม่ลงไปไม่ลงไปเดี๋ยวโคลน มาเลย เดี๋ยวโคลนนะครับมาจะลงโคลนอย่างเดียวเลยครับ จะเล่นโคลนนี้ ขนาดตอนเช้านะครับแดดแรงเหมือนกันนะครับผมแดดยังแรงอยู่เนาะ แดดก็ยังแรงนะ มาลุกมา กินนี่เร็วมากินนี่เร็ว ยาสวยๆเอา ก็จะพามาเล็มกินหญ้าธรรมชาติเนาะคุณตาก็ จะพามาเดินข้างๆหมู่บ้านนะครับผม มาลุกมา มาเฮ้มากินหญ้าเดี๋ยวนี้มา เพราะเมื่อกี้ถูไอ้กำแพงบ้านเขาเนาะ ถูกำแพงพังนะคุณตาเลยเรียกออกมา นู่นเดินไปก่อนคุณตาเลยนู่น นู่นเดินไปก่อนเลยนะครับผม โอ้ เดินไปก่อนเลยนะครับกลับไปก่อนแฮะ เดินก่อนเลย ไม่รู้จะเดินไปไหนนี่ เดินไปก่อนเลย ยังกับรู้ทางเนี่ย ลงมา มา ไปคั่วอะไรอยู่นั่นมาเฮ้ ไป ได้ผ้าอะไร
เย็บผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า
อ๋อ เอานั่นไปกินอาหารโปรดไปกินอาหารโปรดดีกว่า กินของโปรดดีกว่าไป อ้าวเชิญเลยอาหารโปรดครับผม ต้นกระถินนะ ชอบ โอ้กินแต่ไอเอาไปเอาส้มตำด้วยไหม เอาส้มตำไหมนี่กินแต่ไอ้ลูกอ่อนๆเลย เอาส้มตำด้วยสิ มาลูกมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงินนะครับชอบคลิปนี้นะครับคุณตา ก็จะมี ก็จะพาน้องมาเดินเล่นๆนะครับผมมาเดิน เล่นธรรมชาตินะครับผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องถุงเงินนะครับสวัสดีครับ